Ford Ranger เอ็ม ซี นะฮะ คันนี้ก็มาทำการ service หลายรายการเลยนะครับผมก็จะมาเปลี่ยนในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะไส้กรองน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนในส่วนของตัวน้ำมันเกียร์ เปิดอ่างเกียร์ล้างอ่างเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองเกียร์ แล้วก็จะมาเปลี่ยนในส่วนของตัวออยเครื่องออยเกียร์นะ ขั้นตอนแรกนี้เราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเลย น้ำมันเครื่องค่อนข้างดำเลยทีเดียวนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวออยนะออยเครื่องนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวออยเกียร์นะครับผมนะแนะนำให้เปลี่ยนใหม่ทุกๆไม่เกิน สองแสน โล อันนี้ก็เป็นในส่วนของออยเครื่องออยเกียร์ที่ถอดมาแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของออยเครื่องกับออยเกียร์ลูกใหม่นะอะไรแท้เบิกศูนย์นะฮะ ใส่ตัวออยเครื่องก่อนเลยนะฮะ อันนี้เป็นของใหม่นะฮะ อันนี้ก็คือติดตั้งเข้าไปที่ตัวเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วสำหรับออยเครื่อง นะฮะ แนะนำให้เปลี่ยนใหม่ทุกๆ สองแสน โลนะออยเครื่องออยเกียร์ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวออยเกียร์ลูกใหม่นะออยเกียร์ออโต้ลูกใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเข้าไปที่ตัวเกียร์เรียบร้อยแล้วฮะเป็นตัวระบายความร้อนน้ำมันเกียร์นั่นเองนะครับสำหรับลูกออย หลังจากนั้นเราก็มาทำการเติมน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องที่เลือกใช้ก็เป็นสังเคราะห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะของ S Oil นะน้ำมันเครื่องคุณภาพสูงจากประเทศเกาหลีนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการเปลี่ยนถ่ายตัวน้ำมันเกียร์ออโต้นะฮะ น้ำมันเกียร์คันนี้ก็ค่อนข้างดำนะฮะน้ำมันเกียร์ก็แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆไม่เกิน สี่หมื่น โลนะฮะ อันนี้ก็ทำการเปิดในส่วนของตัวอ่างเกียร์แล้วก็เอาในส่วนของตัวไส้กรองเกียร์ลงมานะจะสังเกตได้ว่าอ่างเกียร์ค่อนข้างดำเลยกรองเกียร์ก็ดำมากเช่นกันนะฮะ น่าจะเลยระยะในการเปลี่ยนถ่ายมาแล้วนะฮะ อ่านี่อ่างเกียร์เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างทำความสะอาดทั้งตัวอ่างเกียร์แล้วก็ตัวแม่เหล็กนะก็จะมีแม่เหล็กเอาไว้ดูดเศษเหล็กนะฮะ ก็จะต้องทำการล้างทำความสะอาดด้วยเช่นกันนะฮะ อ่าอันนี้ก็เอามาล้างด้วยน้ำผงซักฟอกหลังจากที่ฉีดล้างด้วยน้ำมันแล้วนะแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับแล้วก็ไปผึ่งนะรอเอามาประกอบนะฮะ เราก็จะมีทำการ ฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณตัวสมองเกียร์ให้ด้วยเพราะว่าตรงบริเวณสมองเกียร์เองก็มีสิ่งสกปรกมีคราบน้ำมันเก่า น้ำมันเกียร์เก่าที่สกปรกเกาะอยู่นะก็จะต้องทำการล้างทำความสะอาดให้หมดก่อนก่อนที่จะนำไส้กรองกับอ่างเกียร์มาประกบแล้วก็เติมน้ำมันเกียร์ นี่ก็เป็นในส่วนของอ่างเกียร์ที่เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าอันนี้เป็นในส่วนของตัวอ่างเกียร์กับตัวไส้กรองเกียร์ลูกใหม่ ขั้นตอนนี้ก็ประกอบกับนะเอาตัวไส้กรองเกียร์ลูกใหม่ประกบเข้าไปที่ตัวสมองเกียร์นะแล้วก็ปิดทับด้วยในส่วนของตัว อ่างเกียร์ที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหลังจากนั้นก็มาทำการเติมน้ำมันเกียร์นะน้ำมันเกียร์ก็เป็นน้ำมันเกียร์แท้ศูนย์นะน้ำมันเกียร์สำหรับเกียร์ หก อาร์ แปดสิบ นี้เลยนะจะสังเกตว่าน้ำมันเกียร์ใหม่มันจะเป็นสี